คุณว่ามองจากภายนอก คนเหล่านี้ใครมีมวลกระดูกมากที่สุด
ตอนเด็กๆมองข้ามนมไปตลอดค่ะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบทานนมค่ะ ก็เลยจะกังวลมากว่าต่อไปข้างหน้ากระดูกเราจะเป็นยังไง เพราะเรามองไม่เห็นค่ะ ปัญหาที่กลัวคือกระดูกเสื่อมค่ะ กลัวกระดูกจะบางลงบางลงค่ะ แล้วพอมาเจออะไรที่เสริมสุขภาพให้ตัวเองดีขนาดนี้ก็ชอบค่ะ ชอบก็ตรงที่ให้คุณประโยชน์ก็คือระบบขับถ่ายกระดูก เพราะว่ามันให้อะไรเราข้างในได้หลายอย่างค่ะ
ดูแลป้องกันภาวะกระดูกพรุน จากการได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ ด้วยแคลเซียมโปรแอบซอร์ปชันเทคโนโลยีที่ช่วยเสริมการดูดซึมแคลเซียมจากอาหาร กลับสู่ร่างกาย 24 ชั่วโมง
เสริมสารอาหาร เสริมความแข็งแรงกระดูก
BoneMatterMatters ร่วมสนับสนุนคนไทย ดูแลป้องกันกระดูกพรุน